สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้จะพามาดูกับปืนนี้โอ้โหเป็นปืนระดับ วี ไอ พี นะฮะโอ้น่ารักเชียวนะครับมีน้องสาวอยู่ข้างบนปืนด้วยนะครับคือ คิว บี ซี ศูนย์สาม Golden Rose นั่นเองนะครับผมนะเป็นปืนที่มุ้งมิ้งมากนะเซตนี้รู้สึกว่าจะมีเซตแล้วนะก็จะมีทั้งปืนพกนะครับแล้วก็จะมีทั้งอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นมีดนะฮะที่เป็นโซ่อะครับผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> คนที่ไม่ได้มานะครับได้มาแต่เจ้าปืนนี้นะฮะอ่าก็จะมีตัวปืนเป็นซีรีส์ Golden Rose นะฮะจะมีกุหลาบอยู่ข้างในแล้วก็จะมีตุ๊กตาให้ด้วยเป็นตุ๊กตาที่ติดปืนเลยนะครับวันนี้ก็เอามาลงแรงดูเปิดเกมมาก็ยังไม่มีใครได้ใครเสียนะครับแล้วพูดถึงไม่ทันได้จบฝั่ง A ก็โดน sniper สีม่วงยิงไปแล้วควันก็ปิดตรงตำแหน่งนี้ เพื่อนก็บุกขึ้น A ไปหนึ่งคนนะครับแล้วเราก็ดักคอยดูซิว่าจะมีใครดันมาหรือเปล่าแล้วโดนแฟดเต็มๆหน้า เอ เค ยิงเพื่อนไประเบิดตกตำแหน่งจุดเชื่อมแล้วโผล่มาอย่างนี้ไม่เห็นนะครับยิงไปหนึ่งนะฮะนี่ยิงไปสองเป็น headshot นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังหลังหลังโอ้โหหลังนะครับผมยิงตัวเมื่อกี้เลยครับจากที่ยิงเพื่อนแล้วอย่างนี้ไม่เห็นเพื่อนยิงไปอ่ายิง <laughs> โอ้โหกว่าจะได้นะฮะแล้วระเบิดตกตำแหน่งนี้มี เอ เค ใช้ชื่อ เอ เค อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหลังว่ะไม่น่าจะรอดหรือเปล่ารู้สึกว่าระเบิดจะตกแล้วเขาก็เฝ้าระเบิดไว้เป็นที่เรียบร้อยครับนะโอ้เรียบร้อยฮะจบเป็นหนึ่งต่อศูนย์วินนะครับโดนขึ้นนำนะครับวันนี้ก็จะพามาดูกับ คิว บี ซี ศูนย์สาม Golden Rose Golden Rose นะครับก็ไอคอนสังหารจะเป็นมีตุ๊กตานั่งอยู่บนไอคอนสังหารด้วยนะเดี๋ยวไว้ยิงตาหน้าเดี๋ยวสังเกตดูนะครับน่ารักเชียวนะฮะคุณสมบัติโดดเด่นของปืนนี้ก็เน้นขึ้นหัวครับผมแรงเน้นขึ้นหัวแต่ยิงฟ้าได้เหมือนกันถ้ากดกลาด <laughs> ไม่ไม่ดูนะฮะยิงฟ้าได้เหมือนกันโอ้โหโดนไปแล้วครับผมแล้วก็เฝ้าเนียนๆไปก่อนตรงตำแหน่งนี้เพื่อนเข้าตำแหน่งของกลางแล้วยิง headshot เข้าไปด้วย เอ็ม สี่ Golden Rose เหมือนกันหรือเปล่าโอเคแล้วตอนนี้ผู้เล่นสามต่อสองครับรู้พิกัดแล้วตอนนี้ก็วิ่ง support หลังไปก่อนเดี๋ยวนะไม่มีใครมาตรงนี้อุตส่าห์ดักกล้องไว้แล้วเพื่อนหายไปอีกหนึ่งด้วยตำแหน่งตรงกลาง เหมือนจะรู้พิกัดแล้วก็ยิงเข้าไป headshot หัวทองเห็นไหมฮะ เห็นสติกเกอร์ เอ้ย เห็นตัวการ์ตูนนั่งไหมครับผม น่ารักเชียวแล้วมองไม่เห็นเราตำแหน่งนี้ ยิงเพื่อนไปหนึ่งแล้ว ยิงหลอยหลังมาไม่โดนตัดสินใจเคว้งคว้างเรียบร้อยครับผม เก็บไปสองตัวนะฮะ สกอร์ขึ้นตามมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเสมอกันแล้วครับตอนนี้ โยนปืนพกเข้าไปก่อนนะฮะ ไม่ค่อยสนใจ <laughs> ยิงปืนพกไม่ค่อยเก่งครับผม ขอเน้นปืนหลักไว้ก่อน วันนี้ก็มารีวิว QBZ ศูนย์สาม วี ไอ พี นะฮะ เป็นปืนน่ารักสุดมุ้งมิ้งนะครับผม แต่ถ้าธรรมดาไม่ค่อยมีคนเอามาเล่นเท่าไหร่นะฮะ ไม่ค่อยเป็นปืนยอดนิยมเท่าไหร่ด้วยนะครับ สำหรับคนที่มีถาวรนะ แล้วก็อันนี้ได้มาแบบรายวันก็เอามารีวิวเลย เอามาเล่นดูนะครับ มีชุดเซตของเขาแล้วนะ ปืนอ่าซีรีส์นี้ครับผม ก็คอยดักไว้ก่อน ยังคงหายไปแล้วตรงนี้ ตำแหน่งนี้มองไม่เห็นเพื่อนหรือไร เพื่อนอยู่ด้านล่างแล้วขึ้นไปแบบเนียนๆ ยิงไปได้ ตอนนี้สกอร์ ไม่ใช่สกอร์สิ ผู้เล่นเป็นสามต่อสามครับผม นะครับ จุด B ตอนนี้ A รู้สึกว่าจะว่างนะ รู้สึกนะ เอ๊ะ จะอ้อมไปทางเกิดเราหรือเปล่า ต้องคอยใจเย็นๆ คอยดักไว้ก่อนครับผม แล้วโดน snipe แท็ก โอ้โห นี่ไง ปลายปืนโผล่แบบนี้ยิงทะลุแผ่นไม้ไปแล้วเพื่อน เอ เค ทานยิงมา แล้วอีกหนึ่งตัวอยู่ไหนเอ่ย คอยดักตรงนี้ก่อน เอ ซ้ายขวาซ้ายขวาก็ไม่มีนะ เพื่อนสามารถวางได้เลยนะน่ะ ถ้าเขาไม่ได้อยู่ A นะ แล้วเข้าไป โอ้โห โดน เอ็ม สี่ ครับผม ซี เอฟ เอ็ม แอล ยิงเข้าไปก็อ้อมหลังมาก่อน ตำแหน่งนี้ จุดจุดนี้แต่ว่าเวลาชักแม็ก ชักปืน เปลี่ยนปืนเนี่ยมีเสียงนะ นะครับ ศัตรูได้ยินเหมือนกัน ขอเช็คไอ้แล้วไม่อยู่นะ ไม่อยู่แบบนี้อยู่หลังไม้หรือเปล่าวะ ไม่อยู่ อ้าวไปไหนล่ะ เอ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> headshot เข้าไปครับผม ขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่ง win แล้วครับ เห็นไหมมันขึ้นหัวจริงๆนะปืนนี้นะครับ ใช้ได้โอเคเหมือนกันนะครับ ก็ win รวมสาม win แล้วครับผมเก็บไปเจ็ดละ เจ็ดตายหนึ่งนะ นี่ก็พามาดูกับปืนกุหลาบสุดมุ้งมิ้งน่ารักนะครับ โอ้ระเบิดอะไร อ๋อ ระเบิดอันนี้ที่ได้มา ระเบิดปลาฉลาม ในโหลปลาฉลามนะครับ เพื่อนปาไป แล้วยิงกันปุ้งปังปุ้งปังอยู่หน้าเรากระสุนผ่านไปนิดเดียว อย่างดีโดนกันไม่ตายนะครับผม ตัดสินใจปาควันมาปิดตรงนี้เลยเพื่อน แล้วก็ยังคงสาดกระสุนไปต่อทางตำแหน่ง B แล้วจุดกลางนะครับ เพื่อนเจาะไปแล้วแล้วเพื่อนโดน เอ เค ยิงแลกกันไปจุดนู้นรู้พิกัดแล้วครับว่ามีอยู่สองนะครับ รู้พิกัดกันแล้ว แต่ระเบิดตกตำแหน่งกลางนี่สิ จะแก้สถานการณ์ยังไงดี ค่อยๆไปก่อนครับผม ปาแฟดไป กระโดด หยองหยองเป็นจิงโจ้เป็นกระต่าย เรามาคอยเช็คว่าด้านบนมีหรือเปล่า แล้วเพื่อนโดนสไนป์ยิงไปหนึ่ง โอ้โห มีหนึ่งตัว ใช่ไหม อยู่ตำแหน่งนี้ และเขาน่าจะรู้พิกัดเราแล้ว แล้วเราก็รู้พิกัดเขาแล้วว่าอยู่จุดเกิดของตัว เขาเอง แต่ว่าสไนป์มันตกอยู่จุดจุดนี้ ต้องคอยฟังเสียง โอ้โห อยู่ข้างหน้านั่นเองครับผม ยิงเข้าไป ยิงอัดเข้าไป ยิงอัดเข้าไป โอ้โห ดีจริงๆ แล้วได้ไปอีกหนึ่ง เก็บไปอีกหนึ่งแล้วว่าไง เก็บระเบิดมาครับ โอเค แน่ๆ คงคิดว่าเราจะไป A หรือเปล่า เอ้ย คง คงคิดว่าเราจะไป B หรือเปล่านะฮะ เก็บมาก็วิ่งอ้อมมาเลย เอาแล้วออกไปหนึ่งคนนะฮะ ไม่รู้ว่าเพราะว่าหลุดหรือว่าอะไร ตัดสินใจไปเลยครับผม มา เรือ สี่สิบเก้า ก็ยังพอไหวอยู่นะ ขอเช็คก่อน เมื่อไม่มีก็วางเลย แล้วก็มีคนเข้ามาแทนที่แหละครับ แปดสี่เจ็ดสามเจ็ดสองหนึ่ง นะฮะ ไม่เปลี่ยนชื่อเลย คอยดักตำแหน่งนี้ระเบิดอีก สามสิบ วินาที นะครับ เก็บไปแล้ว เก้า คิว โอเค คอยฟังแบบเนียนๆ คอยฟังเนียนๆ ยี่สิบ กว่าวิ เอ๊ะ ยิงอัดไปก่อน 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 แบบนี้ เฮดช็อต อีกแล้วครับผม สามต่อหนึ่ง ครับผมสลับฝั่งแล้วตอนนี้ จากที่เป็นฝ่ายวางก็เป็นฝ่ายตั้งรับบ้างแล้วนะครับ โอเค วันนี้มาเล่นกับปืน อ่ะ คิว บี ซี ศูนย์สาม นะครับ Golden Rose นะ โอเค ลุยลุยกระโดดกระโดดมาฝั่งตำแหน่งของ A ก่อน แล้วจะมาไหม จะแห่กันมาไหม ต้องคอยเนียนแล้วมีเพื่อนสไนด์หรือเปล่านะ สไนด์ครับผม สไนด์ม่วง คอยยิงอยู่แล้วเพื่อนหงายหลังไปโดน เอ็ม สี่ ลูกซองก็มา โดนระเบิดกัน โอ้โห เดี๋ยวนะ มาตรงนี้แล้วรู้สึกว่าจะโดนอัดก๊อปปี้เป็นปลากระป๋องหรือเปล่าเนี่ย ส่วนอีกสองคนก็วิ่งอ้อมมาอยู่นะครับ ฝั่ง B ดันมาแล้วแล้วโผล่มาอย่างนี้ยิงไปหนึ่งตัวก่อนเลือดยังพอไหวอยู่ โอ้โห วิ่งเข้ามายิงเพื่อนไปก็ยิง headshot อีกแล้วครับผมโอ้โผล่อีกหนึ่งตัวเดี๋ยวใจเย็นกระโดดหยงโดนปืนเดียวกันยิงฮะผม เป็น QBZ ศูนย์สาม Golden Rose นะฮะ เพื่อนก็เก็บไป support ไปตอนนี้สถานการณ์เป็นสามต่อสามครับผู้เล่น ผู้เล่นเป็นสามต่อสามแล้วอย่างนี้จุด B มีหนึ่งตัว หายไปอีกหนึ่งครับผม โอเค ดันกลางมาหนึ่งก่อน เพื่อนตัดสินใจดันกลางเข้ามา แล้วอีกตัวก็ดันเกิดกลับคืนมาเป็นลูกซอง นมชมพูนะ วางเป็นที่เรียบร้อยครับผม ขึ้นกำแพงข้างบนไม่เห็นอย่างนี้ยิงเข้าไปหนึ่งครับ มาแล้วยิงปืนพกไปอีกหนึ่งซากเราได้ assist ครับ เหลือเหลือหนึ่งตัวสุดท้าย ยิงเข้ามา headshot หัวทองครับนัดเดียวแตก นะครับ ไม่มีอะไรที่จะพลาดแน่นอนนะครับ ด้วยความที่เวลาก็ไกลด้วยนะ อีกต้องสิบกว่าวิ
炸弹已搞定。
ขึ้นนำเป็นสี่ต่อหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย โอเคนะ นะครับ win รวมห้าแล้วเก็บไปสิบสอง kill แล้ว กับปืนนี้ครับ โอ้ยิงก็สังเกต ไปย้อนดูนี่ก็ โอ้โห หัว เยอะเหมือนกันนะ ที่ยิงไปสิบสอง kill เนี่ย หัวขึ้นหัวเยอะเหมือนกัน แล้วก็คอยดักกลางก่อน ถ้ามีโผล่มาหรือมีเสียงก็เอาระเบิดไปกินหน่อย เอาน้อยหน่าไปกินหน่อยนะ ครับ ก็ยังไม่มีนะ แล้วควันปิดจุดอยู่นี้แล้วเพื่อนโยนยิง A โดนดันขึ้นมาแล้วครับ แล้ว B หลังๆไวๆเพื่อนก็กำลังจะขึ้นมาแล้วเพื่อนยิงหลังมันอยู่หนึ่งตัว นะครับ ขอนี่ไงซากแล้วแฟดเข้ามาวิ่งขอเอาโอ้โหโดนเหมือนกันนะ เก็บไปแล้วหนึ่งโผล่มาอีกหนึ่งปืนเดียวกันก็ขอล้างแค้นคืนสิครับ เก็บไปแล้วเหลือหนึ่งตัวสุดท้ายสองต่อหนึ่งผู้เล่นสองต่อหนึ่งจะว่าไง สองต่อหนึ่งแล้วระเบิดตกตำแหน่งนี้ได้เปรียบอยู่เหมือนกันนะครับ ได้เปรียบอยู่ อ๋อ
发现炸弹。
ระเบิดตกเพื่อนไปไหน เฮ้ย <laughs> เอาจบเลยนะ เอาจบเลยที่ห้าต่อหนึ่งวินหรือเปล่าหรือจะห้าต่อสอง
都到 A 点来。
อยู่ที่เราแล้วเพื่อนแล้วเลือดร้อยเต็มๆแบบนี้โคตรได้เปรียบ เนียนๆไปก่อนเนียนๆไปก่อน ยิงตามหลังมาแบบนี้ไม่เห็นก็อู้หุยไม่ตายครับผมเอาระเบิดไปกินก่อนหนึ่งลูกแล้วยิงยังไงได้ระเบิดไปหนึ่งครับผม เป็นไงบ้างครับ นะกับเจ้า QBZ ศูนย์สาม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดฝากติดตามเรื่อยๆกดแชร์ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ